สวัสดีครับ โอ้โห ตื่นมาก็เจอลอตเตอรี่เลยหนึ่งปึก
อืม
ว่าจันโทนบ้า
ป้าดได้สวยตั้งบาท
อืม
ไปถอยอยู่ใส่ อุ้ยอยากกิน แม่เสื่องลงบ่
ฮะพี่น้องพี่น้อง
วันนี้จะทำอะไรไหม ของเมื่อวานบ่
จังโลกว่าคือพัน
เป็นว่าเปล่าเออเจ็ดสิบเจ็ดโล
เจ็ดสิบเจ็ดโล
อืม
สวัสดีค่ะอุ้ยมาปุยลุยแท้ปานมะขาวแท้ทำอะไรมา
เอาของบ่ โอ้ยปลาครีม
เพิ่นอ่างได้ เพิ่นอ่างดิเพิ่นได้ได้ยินว่านอนซุ้มนั้นแล้วรวยใช่ไหมครับ อุ้ยศาลาหนึ่งเนาะเนี่ย <laughs> งวดหน้าสิมานอนศาลาสองหน่อยหน่อยวะ ฮะ โอเค
แต่ละสีจังไดอยากไล่กันด้วย
ศาลาศาลาสี่มีดอกแคดูแลครับ อุ้ย
ดาฟ้ากับเจ้าจ้องแล้วเนาะ
หืม ลาซากะมันคือแบบ
อ้วนตึงจ้องแล้ว
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเอ่อ
ก็
อาหารการกินนะครับจากพ่อเอกแม่หน่อยนะครับจากแม่วันนะครับ
กำลังสิลุกกัน
อุ้ยมานบ่แม่
บ่ได้ซื้อ
เออ คือกัน
เพื่อเพื่อจะมันทำเหมือนเดียวเนาะ
เออผู้ได้สิมันทอพี่มาเดียว
เอออามันเดียวมานกว่าเพื่อนพาเรา
อืม
ห้อง
คิดจน
ห้องตายไว้ไว้อยู่
อืม
พาเราคิดจนเราสลบเหงื่อแตกหมด
ฮะเออมาเดี๋ยวกินว่ามันจะฟังถึงเลขห้องมาสั่นห้องค่ะ
อันนี้บอกอุ้งอิง
บ่
กมู
บ่เอาบ่บอกว่าถือคักถือแน่เนาะมานะเบิ่งเอาลบออก <laughs>
กับมันอ่าน
มันเลข
กับบอกเพิ่นแล้วพอกินแล้วว่ามันอ่านได้อ่ะมันเดียว
เลขอ่านโอ้
เพิ่นเลยว่าอ่านอยู่บ่
เจ้ามืออ่านจะว่าหน้าเขียวเบิดวันนี้ไม่ไกลนะครับ
สิบเจ็ดกิโล
ฮะ
อืมจะกิน
เจ็ดสิบกว่า
<laughs> ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปนี่นอนไหมเอาขึ้นรถไปนี่นอนไหมเจ็ดสิบเจ็ดโล
นอนนอนตื่นเหรอมันใจ
นอนจนว่าหกโมงแต่หกโมง
ตรงหัวเปิดหัวเปิด
อัน
หกโมงตื่นประมาณบางสี่โมงแลงหกโมงเจ็ดโมงก็นอน
เอิ้นเอิ้น เอิ้น บ่าวทวนว่าหยังพ่อรึลุง ลุงบ่
ไป
นี่ไง
ตั้งสิบชั่วโมง
พี่โทน
ลุง
ลุงลุงโทน ทั้งเลขลอตเตอรี่สามตัวหน้า
อืม
ทั้งถือเลขทั้งถือเลขล่าง
เกิดเลข อือ
ทั้งถืออื้อ
ลุงโทนหมูกระทะเด้อ
เออ
<laughs>
ล่าสุด
ยิ้มแขวแหงกระทั่งบุญ <laughs> เอาก็ยังว่าที่สามเด้อเนาะเออ โอ้
กินมานี่ล่ะน้องนวลซื้อมาไว้ตู้เย็น แต่ถ้าเขาเป็นหยังเขายังแช่ตู้เย็นแหละ
โอ้ย
มา
บ่ได้
เนี่ยออกไป
เออ
สิบเก้าเดินทางเนาะสิว่าเจ้า
โอ้ย สิบเก้าว่างอยู่ครับ แต่ว่ายี่สิบวัดบางปิง
น่ะ ไกลนึงคือไปมือเดียวย่องเพื่อ
ไปแต่วันที่สิบเก้าเลยเหรอ
คันนอนเรือนก็มื้อต่อมาก็บินเอาแหล้ว
อาจจะไปเลยมันหนูก็ได้ไปเลย เดินทาง
ก็มีงาน
แล้วงาน
เต้ย
ไปงานด่วน
แล้วงานยังบ่ต่อไปเลย
เต้ยลาแล้วก็ตะเว็นเบิกฟ้าก็แจ้งจ่างก็เดินทางย่างทางสิเดิน ฮะ
ค่อยๆขี่ไปวะ
บางต้องใช้แลน
บอกไปหน่อยว่าอะไร
อืม
อืม
พี่แก้มเข้าช่องได้แล้วนะครับเพราะว่า
มันไกลเลยจ้ะศรีสะเกษไปวัดบ้านปิ่งมัน
นี่แบบนั่นไปกับอาจารย์เนี่ยไปกับ
มันแม่นหกร้อยโลบ่
บ่มีประตูทะลุมิติคือโดเรม่อนบ่ฮึ
พ่อเอกไปกันนะ
ว่าอีซี่หลายทางนั้นหลายเลย
อืม
หลายแล้วเนาะ
ถ้าถาเขา
หนุ่มโรงงานสาวโรงงาน
อุ๊ย
โอ้ย
ปลาตี
เอา
กินข้าว
เมื่อตาย
สิกินปลาย่ายอยู่นี่ บ่แล้วเดะนี่
ป้าตรวจให้แต่วัน
ปลาทอดแต่บ้านฉันยัง
แม่มาเรื่องมานอน
ยังแซ่บอยู่ แซ่บแต่ว่าข้าวบูดแล้ว
ไก่ จะชั่วโมงพอไป มืออื่น
โอ้ยร้อยกว่าโลพุ่นละ
นะ
มื้ออื่นพิมูล
นู่น
แต่ว่ามันโยนไปทางพู้นเดะ โยนไปทางศรีเมืองใหม่พู้น
อืม
กับเป็นไงการย้ายบ้าน
ใกล้
แต่บ้าน
สิไป
บ้าน
ก็
อันเออแล้วว่าสิเมียบ้านปะนะ
ทางบ้านเขา
เพราะว่าถามสกายแล้ว
เออจังว่าสิเมียบ้าน
ถามสกายแล้วสกายบอกว่าโอ้ไกลมาก ขึ้นพิมูลอยู่แต่ว่ามันติดพู้น
ไปบอกกันใจเห็นใจ
อืม
เออบ้านเราไกลไปอีก <laughs> โขงเจียมเนาะ
ถ้าเราไปทานกันเธอได้ลมมันบ่พอ
ไปทางกันทารมนี่แหละเขาวน
เอาอุบล
เขาอุบล โอ้ย
อุบล
เขาวนเขา บ่แต่เขาเมืองเลี้ยวทาง เจริญศรี
เรื่องยังไง
เออเรียกออกเจริญศรี มาเด้อพี่น้องกินข้าวครับ
อ่า
กินแล้วก็สิเดินทางนะครับ
สิประชุม
มื้อนี้ประชุมหกโมงครึ่งนะครับ
นี่ ที่
ยูทูบเบอร์ประชุมหกโมงครึ่งนะครับ แล้วก็
อืม
ไหว้พระทุ่มครึ่งนะครับ
ศึกษาแล้วบ่ได้ติ เจ็ดสิบกว่าโล
นะครับ
มอได้สิประชุมก่อนเดี๋ยว
เจ็ดสิบกว่าโลสำหรับพี่แก้มชิวๆครับ
ต้องถามหัวหน้าแก๊งผู้ออกก่อนเนี่ย
ครับ
ก็พาหยอกหยอก
ก็ถือกินหลาย อันนี้ข่าวเที่ยงหรือข่าวเช้า
เขา
เรากังเว้น
เขา เขาเศร้าเขาเที่ยง
เรากินข้าวเที่ยง
พร้อมกัน
อืม
ข้าวเที่ยงแยง เละ <laughs> เที่ยวแยง
อืม
ข้าวเที่ยงข้าวแลงครับ
เขาเที่ยงเขาแดงเขาดึก
เฮ้อ ข้าวดึกมีอีก
เออ แล้วเขาดึกมันมีอีกเลย
ข้าวดึกส่วนมากสิเป็นตำบักหุ่ง
เออที่นี่ เออก็จะเป็นตำคุ้ง มาม่าก๋วยเตี๋ยว
โอ๊ย ร้านน้ำหวานโมโหหิว
อืม ไปประมาณบ่ขาย
บ่ขายเบิดแล้วว่าติแนมไปเต็มลังอยู่ <laughs>
ตาแม่ค้าบ่มึน
สิบกว่าโลเลยลงเจ็ดสิบ
เอามา
บ้านกูมันติดทางดำเกาะกลางน้ำ <coughs> งานเกาะกลางน้ำเลยนะครับมื้อนี้ ติดทางดำเลยนะครับ
ห่อเขาก่อน โอ้จะไปห่อมันดอกบัวว่าน
เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ชม
บ่สิกินข้าวเหนียว
เห็นแล้วในคลิป
บ่เดี๋ยวเปิดให้ชมอีกไม่
ไปบ่แม่ไปบ่นี่
ฮะ
ไปบ่เนาะ ไป
ห่อเขา
บ่ไปจังได๋มึงเราอาบน้ำทาแป้งปุยลุย
เออย่านแพ้ร้านนี่นี่
อืม
<laughs>
ไปจ้ะ
บ่อ้วนดอกโดนๆกิน
เดินทางแล้วค่ะได้หยังนั่น
พิซซ่ายังทั้งแจกบ่
โอ้ยขนม
ตาพิซซ่าตอนนี้ก็กินตั้งแต่แม่ว่านไปเก็บบักพริก
สมัยก่อนน่ะบ่
สมัยอีแม่ไปเก็บบักพริกยามเก็บบักพริกแล้วเข้าตลาด เข้าตลาดก็ได้พิซซ่านี่แหละมาให้
เจ้าเอาเจ้าสิกินข้าว
มือละเฟียงมือละเฟียงแต่ว่าเฟียงละซ้ำเพีย <laughs> ถ้าละมือเก็บบ่ได้หลายแล้วเพิ่นก็บ่ซื้อนะ
ไปเก็บย่างซุ่มบ่
ไปเก็บย่างซุ่มหน่อยแม่น
นี่ก็ไปเก็บย่าง
ปากมูลแม่วัน
แต่ผ่ามูลบ่ได้เคยไปไปแต่ย่างซุ่มตื่นแต่
ตะกี้ พี่บอก
ตีหนึ่ง
เห็นพิซซ่าสิขึ้นฮอดเจ้าของแม่ซื้อมาให้กินตะกี้
ตื่นตีหนึ่งมาหนึ่งเขา
แบบว่าทุ่มทุ่มหนึ่งสองทุ่มนี่ตั้งหน้าตั้งตารอพิซซ่าได้แม่ ไม่ได้กินข้าวกระจาง
แม่กลับมา
แม่ก็มาต้องได้พิซซ่าลงมา <laughs> มาตะเก็บบักพริก
โอ้ย
เนี่ยประวันขึ้นรถ
ครับครับพี่น้องครับเดี๋ยวเดินทางครับพี่น้องครับกินนี่นะครับพอดีมาเบิ่งแล้วกะสุขภาพแข็งร่างกายแข็งแรงครับลำรวยลำรวยสุขุทุกคนครับสำหรับที่ดีลาไปก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับโอ้ยสี่สามผู้ใดมาแน่นอนนี่เนาะ <laughs>